ตุ๊บ <laughs> ถึงมาอื้อเลยอื้อเลยอื้อเลย <laughs> นี่นี่เขาเขาอยู่เป็นคู่เป็นคู่เลยนะ นะคุณคุณแม่ก็อยู่เป็นคู่กับคุณแม่นะ คุณลูกคุณหลานก็อยู่กับคุณลูกคุณหลานนะเนี่ย อืม
ไม่มีเลยวะ เอาอะไรลองรถ
อะไร
ก็แค่นั้นได้ไหม
ลองอะไร
เอาไว้นี่เปลี่ยนพื้นที่
อ๋อ นี่ เฮ้ยเฮ้ย ขนม อืมก็เห็นขนมแล้วน่ะเห็นไหมอยากกินขนมน่ะ ฮะ อยากกินขนมกับปูเป้ ฮะอืมของแซ่บเลยของชอบเลย เราไปดูแม่วาดก่อน แม่วาดครับแม่แก้วก่อนนะ นี่ นี่ครับเวลาเวลาช้างมาถึงบ้านคุณตาก็จะเอาข้าวสารนะฮะ นี่ เป็นพิธีกรรมนะฮะเอาข้าวสารมา เรียกปัดเป่านะครับ เป็นพิธีการต้อนรับ ขั้นเริ่มแรกนะครับ แล้วก็จะ ไปไปหวานทิ้งนะฮะ หวานทรงให้ ตามความเชื่อนะครับผมให้ นะ <laughs> ถึงแล้วครับถึงแล้ว <laughs> ถึงเมื่อกี้นะครับผมเพิ่งลงจากรถเมื่อกี้นะครับ <laughs> ก็จะให้เขายืนตากแดดตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่า หนาวครับหนาวมากเลยแล้ว แม่วาดกับน้องพอใจนี่ขึ้นรถมาโอ้โห หนาวมากครับช่วงตีห้าหนาวแบบจนมือชาหมดเลยฮะ แล้วต้องให้เขาตากแดดก่อนดูขายังสั่นอยู่เลยนะ ขาเขายังสั่นดืดๆๆๆเลยฮะ อุ้ยเขาอยากกินขนมเขาอยากกินขนม
ลงมา พี่ก็พอใจ
ให้เขากินขนมด้วยเออให้เขากินขนมด้วย
เขากินหมดแล้วเนี่ย
ป้าแก้วดีใจนะ ดูเลยดูดูดูจูบจูบจูบเลยหอมแก้มอยู่เลย <laughs> มีความสุขอะเนาะ พอโอเล่ยืนยืนงงอยู่คนเดียวอะ น่ะน่ะ
เขาทำอะไรกัน
พอโอเล่ยืนงงอยู่คนเดียวเอ๊ะเขาทำอะไรกันนะ นะ
นี่ ว้าว หมดแล้วนะ
เฮ้ย งามโชคยังสั่นอยู่เลยหนาวด้วยตึ๊ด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 
พ่อเขากินหมดแล้ว
ฮะ คุณไปล้างมือล้างมือลูกล้างมือล้างมือ เอาละครับพอเช้าถึงบ้านคุณตาเขาก็จะ ทำพิธีเอาน้ำมนต์ก็พรมให้นะครับพรมให้พรมให้ อืม ให้อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนกับเราเรียกขวัญอะขวัญเอ้ยขวัญมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม ไหนวะ อืมนะนะ นี่ครับผม อืมก็ทำได้นะเอ้ย ทำได้เฮ้ยจริงก็จีรถจูละมือละมือเนาะอาจารย์นั่นเฮ้ยเดี๋ยว คืนนี้เขาก็นอนเขาก็ฟื้นพักฟื้นเขาก็หายเหนื่อยแล้ว เห็นเห็นเพื่อนก็หายเหนื่อยแล้วแหละ เอาให้ด้วยเอาอยากได้ด้วยเอาเอา แม่มดหัวล้านเด้อแม่มดหัวล้าน <laughs>
เออตาล้างรถเลย
เฮ้ย หนาวที่บ้านหนาวมากเลย
อยู่ในนี้แหละ
เฮ้ย เอ้ยพอจะทำอะไรเอ้าดึงดึงสับปะรดเอ้า นี่ แล้วก็จะ ให้เขาอยู่ด้วยกันตรงนี้สักพักนะครับ ให้เขาหายเหนื่อยก่อนนะครับเราก็จะเอาพาเขาไปกินหญ้ากลางทุ่งนะครับผมตอนนี้เพิ่งเพิ่งถึงบ้านนะครับก็ยังเหนื่อยอยู่นะ สำหรับน้องพอใจกับคุณคุณแม่วาสนานะครับก็ยังเหนื่อยอยู่ นะ ก็ให้ยืนกินอาหารด้วยกันสักพักนะครับ พอหายเหนื่อยหน่อยก็จะพาไปกินหญ้าที่ทุ่งนาไกลๆนู้นนะครับผม วันนี้น่าจะคลึกครื้นนะครับผมที่บ้านนะ <laughs> สมาชิกมาเพิ่มอีกสองก็คลึกครื้นนะครับผม ไม่เหงาแล้ว น่าจะเฮฮามากกว่าเดิมอะเนาะ <laughs> สงสัยจะวิ่งเต็มทุ่งเลยนะ
เขามีแต่เป็ดไล่ทุ่งอันนี้ช้างไล่ทุ่ง
อ๋อ มีแต่เป็ดไล่ทุ่ง อันนี้ช้างไล่ทุ่งบ่
ใช่
เนี่ยเอ่อ อะไรนะ ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย พร้อมหน้าพร้อมตาสวัสดีตอนเช้าเช้าจ้า ถึงแล้ว แก้วตาคงดีใจมากที่น้องวาสนากลับมาบ้านครับผม จะบันเทิงก็คราวนี้แหละ <laughs> โอเล่บอกอีหยังวะ มาแต่ใสขึ้นมายืนกอดกันโชคข่อย <laughs> ใช่นะ โอเล่เขาก็คิดอย่างนั้นนะ ผมจะพูดแบบสั่นๆนะครับ ผมหนาวครับ ตอนน้องเดินทางน้องนิ่งไหมคะ ก็ ก็ไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขามีแม่วาดมาด้วยเขาก็แบบดิ้นดิ้นนิดนิดนิดหน่อยครับผม สงสารช้างจังเขาคงหนาวมาก สงสารช้างครับหนาว คนก็หนาวครับเนี่ยตอนนี้สั่นตึ๊ดๆเลย ฮ่าว่าโชคทำไมแม่มอดหัวล้านว่าซ่าน <laughs> สวัสดียามเช้า หนาวหรือเปล่าลูกๆ หนาวมากๆเลยจ้า
ขนาดใส่เสื้อกันหนาวยังหนาวเลยอ่ะ
งามโชคก็คงดีใจ ได้เจอพอใจอีกครั้ง ดีใจมากๆเลยพอพ่อเอากล้วยหวานๆมา กล้วยไม่มีเลยครับ ตอนนี้กล้วยหมด
กล้วยหมด
ครับผมกล้วยหมด แม่แม่ เอฟ ซี ส่งกล้วยมาให้น้องๆได้นะครับ กล้วยหมดแล้ว
หรือไม่ก็ฝากคะแนนมาได้นะคะ
โอ้ยอย่ามีเพื่อนแล้วได้เจอแม่ด้วย ใช่ค่ะ สนุกสนานปูเป้ไม่เหนื่อยเหรอลูก ปูเป้เหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยค่ะ
เออจุงกะสวัสดีครับพี่น้อย หนาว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 นี่ยืนสั่นเนี่ยช้างยังสั่นคนก็ต้องสั่นแน่นอนเลยเนาะ หนาว หนาวแบบหนาวจริงๆหนาวมากๆเลย
ขนลุกเลย
เออขนลุกเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยจะยืนตากแดดดีกว่า ยืนตากแดดกับช้างก่อนโอ้หนาวหนาวหนาว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนาวมากเลย อะไรอะไรอะไรหนูอะไรนะ
เรียกกับพอใจก่อน
อืม
เจ้าเจ้าพอใจ
อืมดูพี่ดูพี่โชคทำไมพี่อ้วนตุปุหนาปึ๊กปัก น้องพอใจทำไมผมแห้งแท้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวพี่งามโชคจะ
ถ้าน้องพอใจได้ไปอยู่
พระพี่งามโชคจะพาไปกินหญ้าเด้อจะให้ได้อ้วนๆดูทรงผมสิเนี่ยป้าแก้วทำร้ายน้อง แกล้งอ่ะแกล้งดึงดึงหัวหัว หัวถึกหมดเลยครับพี่น้องเบิ้งนะดึงจนหัวถึกหมดเลย เนี่ยดูสิขนเขาถึกหมดแล้ว ทำไมป้าถึง ทำกับเขาได้อย่างนี้ หัวถึกหมดแล้วนี่ หืม แต่ก็ยังเหลืออยู่นะครับผมเหลือเยอะอยู่แค่ช่วงปลายมันขาดครับ <laughs> แมมมอสหัวเถิก <laughs> นี่เราต้องมายืนอยู่กลางแดดอย่างนี้นะครับมันจะได้แบบสร้างความอบอุ่นนะฮะ ทางนู้นเขาก็เขาก็คุยกันนะนั่นนั่นนั่นน่ะ ภาษาแม่แม่นะ ภาษาแม่แม่เขาก็คุยกันนะครับท่านผู้ชม ดูสิดูสิเขาก็คุยกันของเขานะนะ ฮะเออ ดูสิฮะนี่ดูดิเขาทักทายกันนะครับท่านผู้ชม ดูนี่ภาษา ภาษาเด็กเขาคุยกันอย่างนี้นะภาษาเด็กนะเนี่ยฮะภาษาเด็กเขาก็คุยกันแบบภาษาเด็กนะ พอภาษาคนโตเขาก็คุยกันแบบภาษาคนโตนะ อืมทักทายกันโอ้ไม่เจอกันนานเลยโอ้คิดถึงคิดถึงโอ้โอ้โอ้ เออเอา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 เออเนาะ นี่ความรักของของคนไม่ต่างกันกับช้างหรอกครับ อืมบอกอืม คอยคิดฮอดเจ้าหลายหลาย มื้อแรกนี่กินตำบักหุ่งเนาะเถานะ <laughs> ประมาณนั้นแหละครับก็ ก็ก็คุยกันประมาณนั้นน่ะเนาะเออ เราเราไม่เป็นไรหรอกเราเรามีสามีคนเดียวกันเนย <laughs> เขา <laughs> เขาถูกคอกันนะฮะคุยถูกคอด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าปุ๊เป้เป็นงาน <laughs> วาซานหนาวคือกันวันนี้วันพระเด้อ อ๋อวันพระใช่ครับใช่ครับกลับมาถึงบ้านตอนไหนคะเข้ามาชมไม่ทันถึงเมื่อกี้ครับพอถึงเสร็จก็ ไลฟ์ให้ดูเลยครับผม ใช่ว่ารถเสียอยู่สระบุรีครับผมโอ้โห นึกว่าจะไม่ได้มาซะแล้ว หนาวไหมเด็กๆโอ้หนาวมากเลย Ole ทำไมไม่ทำโรงช้างกันฝนกันแดดก็อยากจะทำนะครับแต่ว่าทุนของตัวเองไม่มีเลยครับผม เพราะแบบเราตกงานตกงานทั้งครอบครัวเลยก็เลยแบบ ก็อยากจะทำนะครับ แต่ผมยังไม่มีทุนของตัวเองสักนิดเลยครับ คือที่ที่หาได้แต่พอกินครับ พอเลี้ยงลูก เลี้ยงปากท้องคนในครอบครัวนะครับ ผม อยากใจที่อยากทำมากเลยนะครับผมแต่ว่า เราทุนยังไม่พร้อมเลยเลยครับผม พี่น้องลูกหลานพร้อมหน้าพร้อมตาอบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นครับผม <chuckles> ปูเป้เป็นเด็กที่เก่งและน่ารัก รักช้างทุกเชือกจ้า ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะส่งน้ำอ้อยก้อนๆไปให้ตัวน้อยกิน ขอบคุณครับ โอเล่อยู่ใสโอเล่อยู่ฝั่งนู้นข้างหลังครับ เมื่อคืน เห็นไลฟ์สดถึงบ้านแล้วกำลังถึงเมื่อกี้ครับผม สวัสดีค่ะโอเล่ขอเสียงหน่อยค่ะ <chuckles> สวัสดีครับ น่ารักมากครับ สวัสดีครับผม ป้าหนิงว่า งานหนักสำหรับแม่ควานพ่อควาน ใช่เลยช้างไล่ทุ่งน้องปูเป้ เป็นคน ไล่นะ <chuckles> ป้าหนิง ป้าหนิงที่เอ่ออยู่ออสเตรเลียใช่ไหมครับ <chuckles> หรือยังไงอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดขายอาหารช้างสิคะ อ๋อครับ ก็อยากจะไลฟ์นะครับ คือ ก็น่าจะ เออเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันวันถัดไปนะครับ เพราะว่า ก็ก็ไม่มีอะไรให้ให้ไลฟ์เลยตอนนี้ก็ ผลไม้กล้วยอะไรก็หมดพอดีครับ ก็ต้องต้องรอก่อนนะครับ ก็อยากจะไลฟ์นะครับผมก็ ซุ้มหลังคาเขียวก็เต็มซุ้ม อ๋อ ก็เป็นช่วงตกงานมันก็ ทะทะลักครับ ไม่ใช่ทยอยนะ ทะลัก <chuckles> เนาะ ญาติใครญาติมันเนาะ ก็ต้องดูแลกันไปครับผม คือตกงานเนาะ ถ้าไม่ถ้าไม่มีโควิด เราก็ ทยอยกันอยู่ ตามจุด ที่เขามีสถานที่ท่องเที่ยวมีรายได้ครับตอนนี้ พอโควิดมาโอ้ก็แย่กัน ทั่วหน้าเลยนะครับผม สวัสดีครับ งามโชคและครอบครัว <chuckles> สวัสดีครับ พ่อพ่อตอนอยู่อยุธยาน้องมีหลังคากันฝนนะคะ กว่าจะถึงหน้าฝนพ่อต้องเตรียมนะพ่อ เอ่อผมผมต้องทำยังไงบ้างครับ ผมไม่เข้าใจครับ ผมต้องทำยังไง ผมยังไม่มีทุนเลยอะแต่ผมก็อยากได้ แต่ผม ไม่รู้ต้องทำยังไงอะ ก็ผมไม่มีทุนเลยอะเนาะ
ชื่อจริงชื่อนำโชค ชื่อเรียกชื่อ
ใช่ค่ะ ฝากอ่านไลน์ด้วยค่ะ
ก้านกล้วย
อ๋อได้เลยครับ ได้เลยครับ แม่วาสนามายัง แม่วาสนามาแล้ว สวัสดีค่ะ ควานและโอเล่น้องนำครับ สวัสดีครับ ใช่ค่ะไลฟ์สดขายอาหารจะได้มีรายได้ให้น้องๆ ได้เลยครับผม สู้ๆ ขอบคุณครับ คนก็แย่ช้างก็แย่น่าสงสารครับผม เนี่ยดูดูเขาเขาเขาทักทายกันอะเนาะ
ถ้าขายช้างก็ยังได้กินผลไม้บ้าง
ครับผมครับผมเราจะเอ่อดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับ คุณ เอฟ ซี ครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ
ปัดไปปัดไป
ที่เอากลับมาชื่ออะไรบ้างคะ ที่เอากลับมาใช่ไหมครับ
วัด
ก็ชื่อแม่วาสนากับน้องพอใจ
วี
ที่อยู่ก็คือพ่อโอเล่ป้าแก้วตาแล้วก็น้องงามโชคครับ ที่มาใหม่ก็คือแม่วาสนาครับ
กับน้องพอใจ
พอใจ
ชื่อชบาแก้ว
ไลฟ์สดขายอาหารค่ะ โอเคครับผม วางแผนเรื่องอาหารสำหรับหน้าแล้งยังคะควานน้อย ช้างกลับมาเยอะเลยเออ
ไม่กิน
ก็ ก็อยากจะมีที่ปลูกหญ้านะครับ แต่เราไม่มีที่ปลูกหญ้าครับ มีแค่มีแค่ตรงนี้นิดเดียวอะครับก็ก็ไม่พอหรอกครับ ก็น่าจะหาทุนซื้อให้เขาครับ
มือมา
หรือว่าบางทีมันแล้งแล้วมันไม่มีจะขายก็
หยุด มือก่อน มือ
ก็ไม่รู้ครับ ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปปรึกษาทางญาติญาติอีกครับผมที่เขามีให้เราพอได้แบ่งอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> งามโชคกับพอใจขอเสียงประสานแค่หนาวหน่อยครับ <laughs> เราช่วยช่วยกันค่ะทำเท่าที่ทำได้ค่ะพ่อขอครับผมทำเหมือนสิงไลฟ์วันชั่วโมงจ่ายออนไลน์ได้เลยครับ น้องพอใจลูกของใคร น้องพอใจลูกของแม่แสนรักครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับ น้องพังพอใจเป็นลูกของใคร ลูกของแม่แสนรักครับ สวัสดีตอนตีสองค่ะสวีเดนตอนนี้หิมะตกมากๆรักครอบครัวโอเล่นะค่ะน่าน่ารักทั้งคนทั้งช้าง เอฟ ซี สวีเดนขอบคุณครับ เป็นของไม่ใช่ครับ ช้างช้างของผมมีโอเล่แม่วาสนาและก็น้องงามโชคครับ ส่วน ป้าแก้วตาแล้วก็น้องพอใจก็เป็นของของพี่ครับ ป้าหนิงว่าปูเป้เสียงใสแล้วไปโรงเรียนได้แล้วโรงเรียนปิดครับ ปิดเอ่อโควิดให้อยู่บ้าน ทำการบ้าน เรียนออนไลน์อยู่บ้าน <laughs> ฮะ เป็นกำลังใจให้เด้อตกงานกลับ บ้านกันเยอะ แปลงหญ้าแปลงอ้อยก็ถูกจับจองกันราคาก็ปรับสูงขึ้นใช่ครับก็ สูงครับสูงมาก สูงจริงๆเลยครับ
ตัวนี้ไม่รู้จะกินยัง ตัวนี้ไม่รู้จะกินอ่ะ
เอาใหม่ๆมาไม่ทันช้างเชือกไหนเป็นของใครนะ
กิน
อ๋อ ช้าง ช้างมาใหม่ก็ชื่อแม่วาสนา เป็นแม่ของงามโชคครับแล้วก็น้องพอใจน้องพอใจเป็น ลูกของแม่แสนรักนะครับ น้องแก้วตาพูดเก่งจังลูก <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่วยซื้อให้ช้างกินนะจ๊ะครับผมสวัสดีหก รับหก ลิลบ ครัวนำโชคหนาวไหม หนาวครับ จะได้เรียนหรือจะได้อยู่บนคอพ่อโอเล่ <laughs> ช้างของ ผมมีอยู่สามเชือกครับ ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ของผมมีสามเชือกเชือกนี้ งามโชค แล้วก็ แม่วาด คนนี้แก้วตาคนนี้แก้วตาคนนั้นแม่วาดครับแล้วก็พ่อโอเล่ครับ ผมมีสามเชือกเลยครับมีไม่เยอะ ใจก็อยากจะมีเยอะๆนะครับอยากจะมีเป็นสิบเป็นร้อยเลยแหละ <laughs> แต่ก็ หาได้แค่นี้ทำได้แค่นี้ครับผมก็ <laughs> นี่ครับมีในคุณพ่อนะครับของผมมีสามเชือกพ่อโอเล่แล้วก็ คนนี้แม่วาดแล้วก็ งามโชคครับ หนาวจริงๆหนาวจริงๆ น้องขึ้นรถมาเหนื่อยครับ ทั้งเหนื่อยทั้งหนาวเลยครับ ทั้งเหนื่อยทั้งหนาวเลย ก็ก็ให้ยืนกินอาหารร่วมกันก่อนสักพักนะครับ ให้ยืนตากแดด เอ้ยดูก็ทักทายกันเขาจูบแก้มกันด้วยนั่นน่ะนั่นน่ะเออสร้างความอบอุ่นครับ อีกสักพักเราก็จะพาเขาออกไปทุ่งครับ ผม ไปหากินหญ้าตามทุ่งครับ พ่อแม่ลูกน้องงามโชค พ่อเล่แม่วาด แค่นี้ก็เยอะแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณครับ ช้างหนาวไหม หนาวครับ หนาวหนาวหนาวเหมือนคนนี่แหละครับ ดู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 นั่นนั่นเขาให้เตะไม่ได้ให้เหยียบ เออ เออ ได้ไปลงชื่อเอาหญ้าแจกบ้างไหมคะ อ๋อ เราเป็นคนที่ตกหล่นนะครับ ผมก็ไปลงชื่อนะ แต่ก็ตกหล่นเขา เราก็เลยไม่ได้ครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงถึงต้องตกหล่นเนาะ เราก็ไม่ได้เลยครับ ก็แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม สิบองศาจะแข็งแล้วทางนี้ ที่ไหนครับ สิบองศา <laughs> น่าจะหนาวมากเลยนะ หนาวเอาผ้าห่มผูกคอได้ไหม ได้ครับ พ่อน้อยนิสัยดีไม่ค่อยรบกวน เอฟ ซี มีแต่ความสนุกสนานให้คนชม ผม <laughs> ขอบคุณครับ ครอบครัวอบอุ่นครับผม แม่วาดกลับมาเมื่อไหร่คะ มาถึงเมื่อกี้ครับ แม่วาดเพิ่งลงจากรถกับน้องพอใจเพิ่งลงมารถฮะ อุบลเจ้า อุบลครับผม สวัสดีครับ บ้านสำโรงห่างจากบ้านตากลางกี่โลคะ ประมาณสิบ สิบ สิบกว่ากว่าเนี่ยนะครับ ประมาณสิบนะฮะไปลงชื่อที่บ้านน้องดาวนะคะ มีช่วยช้างตกงานทุกวันศุกร์ อ๋อ ได้เลยครับ ช้างเยอะหน้าฝนจะอยู่ยังไงคะ เอ่อ ก็ต้องอยู่ได้ครับผม ก็ยังไม่มีโรงช้างก็ต้องอยู่แบบอย่างนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมมันผมไม่มีทุนทำจริงๆนะครับผม ใจจริงก็อยากจะได้นะครับ แต่ <laughs> อย่างว่าเนาะไม่มีทุนนะครับผม งามโชคจำแม่ได้ไหมคะจำได้ครับเขาไปรับแม่ด้วยตอน ตอนที่แม่ลงจากรถเขาขึ้นไปรับแม่บนรถเลยครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูครับ เมื่อคืนคงหนาวมากๆนะหนาวมากเลยครับ หนาวมากๆเลย มันต้องสู้สู้เท่านั้นถึงจะรอด ใช่ครับผมสู้อย่างเดียวครับ <laughs> ลงทุ่งคงสนุกดีนะเพราะมีมาเพิ่มรวมห้าเชือก <laughs> สนุกแน่ คงสนุกแน่นอนเลยครับผม <laughs> เป็นกำลังใจให้ทั้งควานทั้งช้างขอบคุณครับเอาไปซุ้มเขียวบันเทิงเลยทีนี้ <laughs>
ได้ล้างจานเลยตากันหน้าพอตาเลยปวดมือ
หนาวมากๆช้างอยู่ไงคะ ก็ ก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละครับแล้วก็แบบ สุมไฟ เป็นเอ่อให้เขาผิงแก้หนาวอะครับผม สวัสดีค่ะมาเป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีครับ ดูดูดูคุณแม่เขาคุยกันอะไรเขาทำอะไรกันเขาคุยกันยังไงก็ไม่รู้นะเขาก็คุยกันนะนะครับเนี่ยเขาคุยกันอยู่นั่นน่ะ นะฮะเขาคุยกันอยู่นั่นน่ะ ก็เหมือนภาษาคนอะเนาะเหมือนคนคุยกันทักทายกันนะฮะ เออ ป้าแก้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าอีกสักพัก จะพาเขาลงทุ่งนะบันเทิงแน่นอนนะฮะ เพราะว่าเขามีเพื่อนด้วยไง เออเพื่อนเด็กก็ก็มีเพื่อนเด็กด้วยแล้วก็มีผู้ใหญ่ก็มีเพื่อนเป็นผู้ใหญ่ด้วยเนาะแม่แม่ก็มีเพื่อนนะ <laughs> เด็กๆก็มีเพื่อนนะ นี่นี่ หนุนคุณพ่ออยู่ข้างหลังเออ โอ้ยน้องพอใจง่วงแล้วเหรอฮะเขาเขาง่วงนะเขาง่วงนะฮะ โอเคเขาเหนื่อยนะครับ อ่าอย่างนั้นอ่าผมก็ขอเอ่อพักการไลฟ์สดสักครู่นะครับเดี๋ยวจะพาน้องๆไป เอ่อหาที่ กินหญ้าก่อนนะ งามโชคมีเพื่อนเล่นอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะแม่ถูกรางวัลที่หนึ่งทำโรงช้างให้นะรอหน่อย อุ้ยสาธุสาธุสาธุ ขอให้ถูกจริงๆเถอะ <laughs> เนาะ พาไปวิ่งเล่นจะได้อบอุ่นครับ ทั้งคน เลี้ยงทั้งช้าง ใช่ครับ อีกสักพักเดี๋ยวจะพาไปครับผม ให้เขาไปยืนกลางแดด กินหญ้าด้วยกลางตากแดด คงจะสบายตัวเนาะ ทั้งคนทั้งช้างจะต้องสู้ไปด้วยกันครอบครัวเดียวกันเนาะ ใช่ครับผมสู้อยู่แล้ว สู้แน่นอนครับ สู้อยู่แล้วครับผม ก็ ขอยุติการไลฟ์นะครับ พักการไลฟ์สักครู่นะครับผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลย ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจครับผม ขอบคุณมากๆครับ เช้านี้ก็ ลากันไปก่อนเลยนะครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับผมสวัสดีครับ